ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ ผู้ชายคนนี้ลักษณะหัวเกรียนแล้วก็เมากร่างมาเลยพฤติการคือขับรถไปปาดหน้า
อืม
แล้วก็ไปท้าตีท้าต่อยกับโชเฟอร์แท็กซี่คันหนึ่ง
ครับ
หลังจากนั้นไม่พอคว้าปืนออกมายิงขู่ด้วยค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว พี่
นี่เป็นไงคะกร่างไหมแบบนี้
หัวเกรียนเหรอฮะ
อืม
พอพูดถึงหัวเกรียนเราก็นึกถึงคนในเครื่องแบบอาจจะพูดตรงๆ
แล้วลงมาลักษณะแบบนี้ค่ะมายืนถือปืนมีปืนด้วยนะ
นี่คุณผู้ชมเห็นวงกลมไหมนี่นี่นี่ปืนปืนโอ้โหสายไปทั่วเลยฮะ
แล้วก็ยืนกลางขา อายุน่าจะสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี
ครับ
แล้วในคลิปได้ยินเสียงเลยค่ะมีเสียงปืนดังเหตุการณ์นี้เกิดช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้จุดนี้คือหน้าโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงถนนประดิษฐ์มนูธรรมค่ะหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายเขาร้องเรียนผ่านเพจสายไหมต้องรอดนะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยคุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจก็พานายธงชัยบานแย้มอายุสี่สิบสองปีคนนี้เป็นโชเฟอร์ที่ขับแท็กซี่ผู้เสียหายพาไปแจ้งความเลยค่ะที่สน.โคครามเมื่อช่วงสามทุ่มที่ผ่านมาแล้วก็อย่างที่เราเห็นที่มากันเยอะๆเนี่ยเป็นกลุ่มเพื่อนแท็กซี่นะคะเนี่ย
ครับ ครับ
สามสิบกว่าคนเลยมาให้กำลังใจคุณธงชัยโชเฟอร์แท็กซี่เขาเล่าเหตุการณ์บอกว่าผู้ชายหัวเกรียนคนนี้ยิงปืนขู่แล้วก็ตอนแรกเนี่ยขับรถมาปกติค่ะพอมาถึงจุดยูเทิร์นเจอกระบะป้ายแดงของคู่กรณีกลับรถมาด้วยความเร็วแล้วก็รถมันสะบัดเขาก็เลยต้องหักรถหลบค่ะจากนั้นคู่กรณีขับแซงซ้ายไปแล้วก็เปิดกระจกตะโกนมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายหลายครั้งจากนั้นก็โต้เถียงกันทีนี้ท้าทายกันแล้วค่ะมันเริ่มมีการเถียงกันพอมาถึงจุดเกิดเหตุคู่กรณีท้าชกเลยแล้วก็ขับรถปาดหน้าตัวคุณธงชัยเนี่ยเดินไปหาคู่กรณีที่รถเลยนะคะพอเขาเปิดกระจกรถเท่านั้นแหละฝั่งของคุณธงชัยก็เอามือตบไปที่หน้าคู่กรณีด้วยครั้งหนึ่งก่อนที่จะเหลือบไปเห็นอุ๊ยมีเสื้อคลุมตำรวจอยู่
อืม
แล้วตรงเสื้อคลุมเนี่ยเขียนว่าสืบสวนสน.โคครามแขวนอยู่ในรถค่ะแล้วเขาสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งเห็นขวดเหล้าวางอยู่ด้วยดูอาการของคู่กรณีแล้วเหมือนคนเมาเหล้าพอรู้ว่าคู่กรณีเป็นตำรวจตกใจเลยค่ะก็เลยค่อยๆเดินถอยกลับมาที่รถปรากฏว่าฝั่งคู่กรณีลงจากรถชักปืนออกมาแล้วจ่อปากกระเบกระบอกปืนมาหาจากนั้นก็ยิงตามหลังมาอีกหนึ่งนัดค่ะ
ครับ
ก็กลัวพี่เอาปืนมาจ่อเราแล้วก็ยิงปืนเราขนาดนี้พี่
เรายืนยันนะว่าเป็นตำรวจ
ก็ยืนยันว่าเป็นตำรวจเพราะว่า เพราะว่าผมอ่ะคือเห็นเสื้อเขาเป็นเสื้อของตำรวจสอนอไอ้สืบสอนอโคกคามแล้วเขาก็เมาเหล้าแล้วในรถข้างเบาะซ้ายเขาอะมีขวดเหล้าอยู่
อ่ะ
ทางด้านของคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าตกลงเป็นตำรวจจริงมาหรือไม่แล้วก็อย่ามายุ่งกับผู้เสียหายเด็ดขาดค่ะ
ครับ ครับ อืม
เรื่องนี้ชัดๆตรงนี้นะครับว่าอย่ามายุ่งกับผู้เสียหาย ไม่ว่าท่านจะเป็นตำรวจหรือไม่ใช่ตำรวจก็ตามนะครับ ถ้ายุ่งมันจะทำเรื่องนี้ให้หนักขึ้นไปอีก แล้วก็ขอให้ผู้เสียหายเนี่ยสบายใจได้ ว่าถ้าเกิดว่า ไม่อยากจบเรื่องนี้ เดี๋ยวจะทำให้มันยาวขึ้นไปอีก นะครับ ถ้าอยากจบเรื่องนี้อย่าได้มาทำอะไรแบบนี้อีก
นี่แกบอกเลยอย่ายุ่งกับผู้เสียหายอย่ามาทำอะไรแบบนี้อีกนะคะเดี๋ยวรอตรวจสอบค่ะว่าตกลงแล้วชายหัวเกรียนที่เราเห็นในคลิปเมื่อกี้ตำรวจหรือเปล่าใช่หรือเปล่าอืม
ครับ อา ครับ นั่นแหละฮะอ่ะเดี๋ยวรอตรวจแต่เสียงให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่าเป็นตำรวจนะแต่เราไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมรอตรวจสอบก่อนนะครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้